ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ใน map ที่ชื่อว่า
ติดเชื้อในห้องน้ำ
ติดเชื้อในห้องน้ำ map ชื่ออุบาทมากเลยครับ และ ผมก็สามารถแปลงร่างเป็นสองตัวนี้ได้เพราะว่า ผมแอบเก็บตังค์ซื้อปึบ
เก็บตังค์ซื้อก็ไม่บอก เก็บตังค์ถึง1,960,000ได้ไหม
อย่างนี้ก็ น้องผมเองครับ เดี๋ยวผมจะแปลงร่างให้ดูเนาะ ค่ะเกมไม่ได้โกงปึบดี ได้ละ ตัวที่ผมชอบเลยคือ Titan Speakerman ผมมีดาบ diamond
ไม่ชอบแต่ไททันทีวีแมน
เงียนแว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 น
แว
แกจะไปไหน นี่ ตายซะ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 นี่ นี่ นี่ ไปเร็วปึ๊บปึ๊บ
โอ้
เอาเก็บไม่ได้
จะอุตส่าห์จะตีเพื่อนแต่ตายก่อน
นี่ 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 เป็นไงท่านผู้ชม กุญแจมันหายไปไหนเนี่ยตรงเนี้ย ท่านผู้ชมครับ ไอ้ผมจำได้ในห้องนี้มีทอง นี่ไงทองเต็มเลยโอ้ ทองตรงเนี้ยมันเก็บได้นะครับปึ๊บ เก็บ
มัน
100 บาท100 บาท100 บาท
159
100 บาท
60,000
เย่ทอง100 บาทกอกกอก กอกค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 ก คกคก คกคก โอ้ของขวัญ เงิน
ดูเขาไว้อ่ะ
money มันโกงยังไงรู้ไหมไอ้ Skibidi ที่มาอยู่ในนี้มันมาซ่อนอย่างเนี้ย ไอตัวไททันอ่ะมันเข้าไปในน้ำนี้ได้ปึ๊บเฮ้ยตีไม่ได้อ่ะ ตีได้แล้วตีได้แล้ว มันตัวสูงมันก็เลยตีไม่ได้ครับ โอ้ยโอ้ยไอ Skibidi กัดเจ็บ
อ้าว อย่าตีตะ
อ้าวต้องเป็น Skibidi เหรอขอโทษ
เมื่อกี้ได้ไปโดนเชื้อมัน
อ๋อตัวติดเชื้อ เตอร์ reset หรือไม่ก็ให้พี่สาขา
reset
reset โอเค
หัวแตก
ปึ๊บ
ภาษาสมมติว่านี่คือฉากจริงๆได้ไหม ที่คาเมล่าแมนกำลังจะ
เฮ้ยพี่สายอยากลองติดเชื้อ
ติดเชื้อ
นี่หัวติดเชื้อ
พี่สายคือไททันสปิเกอร์แมนที่ติดเชื้อ พี่สายคือไททันสปิเกอร์แมนที่ติดเชื้อ
ผมติดเชื้อ นี่ นี่ไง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  ไม่ฆ่าซะดีๆ นี่ไงนี่ไงนี่ไงจิ้มนี่ไงจิ้มตายแล้ว
พี่สา
นี่ไงนี่ไงจิ้ม
ก็แต่พวกเดียวกับสกิวิดี้แล้วไม่ใช่เหรอ
แต่ก็ยังตี Skibidi ได้
ภาษาสมมติว่านี้คือฉากจริงๆใช่ไหม ปิ้วปิ้ว ภาษาสมมติว่านี้คือฉากจริงๆใช่ไหมเนี่ย ภาษา
แล้วทำไมมันมีกล้องโผล่มาท่านผู้ชมมันมีกล้องโผล่มา
อุ้ย
ต้องกลับไปก่อนกลับไปที่ฐานก่อน
เอา ที่สังเกตว่าเป็นการสกิวิตี้ไปแล้ว
กลับไปที่ฐานก่อน เพื่อนแล้วทำไมมันมีทีวีเนี่ย
ชีวิต
ไปใส่ต้นปึ๊บ แล้วทีนี้มันก็จะมีลำโพงเพิ่มอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด
ถูตาที่ถูตาที่ที่ถูตาที่ที่ถูตาที่
ร่างยังไม่อัปเกรดก็จะเป็นประมาณนี้ ก็มีลำโพงนิดหน่อยนะ ซ้อนมานิดหน่อย แล้วพออัปเกรดปุ๊บ จะตายแล้วต้องไปรักษาก่อน แป๊บนึงกล่องพยาบาลอยู่ไหน ฮึบรักษาเต็มที่ ผมจะไปเอาเงินอีกครั้ง ได้เวลาไปเอาเงิน ฉันหิวเงินฉันหิวเงินฉันกินเงินฉันกินเงิน ตุ๊ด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 ตุ๊
อยากได้
ด
อะไร
ระเบิดสิระเบิดสิระเบิดตุ้มตาย
ไอ้กุญแจนี้มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
คนธรรมดาเหมือน เข้าไปเอาเงินเข้าไปเอาเงินเข้าไปเอาเงินปึ๊บ ได้ เงินเสร็จโจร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 
เข้าไปได
เสร็จโจ้รเสร็จโจร
เข้าได้แล้ว
เสร็จโจรเสร็จโจร
เสร็จโจร
ปึ๊บปึ๊บเงิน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 
อ้าว
ฮ่าฮ่า
ตาติดเพื่อนสาวตาติดช่วยตาด้วย
ย
ช่วยจะด้วยภาษาจะติด
เอ้ย Skibidi กลับมานี่นะ ไม่มีอะไรหรอกครับฮึบ ฮึบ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 ตายซะตายซะ เดี๋ยวผมคิดกระบ้าง ปึ๊บ ปึ๊บ แปลงร่าง ไททัน
นี่คือ
ร่างแรกก็จะเป็น มีหัว speaker มานี่หน่อย
อันน่ะ
ครับ ร่างที่สอง
ถูกจ้าที่ถูกจ้าที่ที่ถูกจ้าที่ที่ถูกจ้า
ปืบ ปืบ
ที่ที่ถูกจ้าที่
จากหัว speaker กลายเป็นนี่ และร่างสุดท้าย ติดเชื้อ ติดเชื้อ Skibidi Toilet Skibidi dom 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 yes yes Skibidi dom dom บีบบีบ
ผมมีวิดีโอ Skibidi กันไป
นี่นะ อ้าวหัวมันกระเด็น
เฮ้ยจะได้ระเบิด TNT
ผมพยายามจะซื้อ Titan TV Man แต่ว่ามันซื้อไม่ได้ครับ มันเป็น bug นิดหน่อย ปึ๊บเอา Titan Cameraman ปึ๊บ
ไม่ได้เขาไม่ได้ ถ้าจะซื้อแน่ใจเหรอ
ความ เอ้ยกลับมานี่นะกลับมานี่นะกลับมานี่นะปึ๊บโอ้
ใครเราอยากซื้อ
ฟืบฟืบ ฟืบจะไปเอาเงินอีกครั้ง ฉันจะไปเอาเงินอีกครั้ง ได้เวลาไปเอาเงินแล้ว ตายซะ
วิ่
เอาเงินนู่นเลยปึ๊บปึ๊บ
ง
โกเด้นโกโก โกชุด
โกชู
ปิดซะปิดประตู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  ปิด ตึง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 
ติดเชื้อไปในห้องน้ำอันนี้มันไม่ใช่ห้องน้ำแต่ออกดีกว่า
ใ
จะกินก่อนเป่าด้วยนะ
ปิดประตู ปิดประตูจะยอมปิดติดดีๆหรือจะให้พังประตูเข้าไป
ไม่ยอมปิดใช่ไหม
ประตูมันไม่ยอมปิด เพื่อนก็ยืนอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ จะได้เอาทองอีกทีเพราะว่าถ้าเกิดประตูปิดอะทองมันจะซัมมอนมาใหม่แล้วน้องสาวก็จะระเบิดประตูแล้วจากนั้นประตูก็จะเปิดแล้วเจนก็ไปเอาทองใหม่
เออ
วิธีโกง
<laughs> รู้จักวิธีโกงเขาด้วยนะ
เอ้ยไม่ออกมาเฮ้ยเดี๋ยวมันมีทองอยู่ตรงนู้น เต็มเลยปึ๊บปึ๊บ เพื่อทองนั้น ปึ๊บปึ๊บ ขอทอง
อะไรนี่มีทองใช่ไหม อ๋ออะไรไงได้แล้ว
ทองมาเต็มเลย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  เต็มเลยรวยรวยรวย
<laughs> รวย
ร่ำรวยร่ำรวย
รวยรวยรวย
รวยร่ำรวยร่ำรวย ร่ำรวย
ลำหวย
ร่ำควย
ลำหวย
ไม่มีอะไรหรอกครับ
ทำไมยังไม่ร้อน
แค่ร่ำรวยผมร่ำรวย เดี๋ยวก่อนนะ
มันไม่ดัง
แล้วผมจะออกไปยังไง โอ้โน ตุ้ม ระเบิด ระเบิดเวลา โอ้โห ต้องใช้85มีแค่82
อืมนี่ยังไม่ดังเลยทำไมไฟ
ไปเร็ว ไปเร็ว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 
มันไม่ติด
อาวุธเครื่องจักร สังหารของแท้คือ
อ้าว
พลั่ว
องศาทำไมมันไม่มีไฟล่ะ
อ่ะบอยลืมทำอะไรก่อนหรือเปล่า
ไม่ ก็ไอเวฟเสร็จแล้วแต่ไฟมันหายไปเลยเครื่องมันยังไม่ตัดเลยอ่ะ เนี่ยกดก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
เดี๋ยวน้องสปิดด้วย
ไฟมันก็ติดอยู่นะ เนี่ยมันก็มีไฟอยู่นะ อันหนึ่งมันร้อนแล้วแต่อันหนึ่งอ่ะมันไม่ร้อนอ้อยตั้งเวลาไว้แล้วแต่เวลามันยังไม่หมด
ต้องทำอะไรก่อนนะอย่างแรก
ต้องกดนี้สองทีไฟไม่ขึ้น
ไปกดยกเลิกหรือเปล่า
กดออกแล้วเอาเข้าใหม่ปิดฝาใหม่มันก็ ไฟมันก็ไม่ขึ้น โทรหาแม่
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่มีอะไรหรอกครับไมโครเวฟบ้านผมเป็นอะไรก็ไม่รู้
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม เดี๋ยว หาแม่ก่อน
เซฟเกม โกโกวาโกโกวาโกชีเปียสึมิดาโกโกวาโกชีเปียสึมิดา โอเคได้ 1,000 โอเค
ค่ะ
กลับไปซื้อ
ไมโครเวฟอะค่ะพี่เวฟข้าวอันนึงเสร็จไปแล้วแล้วอันที่สองพี่เวฟอยู่ไฟมันก็ดับไปเลยอะ
เดี๋ยว
มันต้องกด
แช่น้ำร้อนสบาย
เหรอ เพราะอันที่สองมันเดินเครื่องอยู่แต่ไฟมันยังไม่ตัดแล้วเครื่องมันก็ดับไปเลย
เอ้ย
จ้ะ
เอ้ยเพื่อนช่วยเราด้วย เอ้ยเพื่อนช่วยเราด้วย
ปลั๊กมันก็มีไฟอยู่นะ
เอ๊ะ
มันมีไฟแดงๆอยู่นะ เดี๋ยวถอดปลั๊กแล้วเสียบใหม่เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวทองมันจะมาใหม่ใช่ไหม
แต่มันก็เดินเดินไปสักพักหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าเวลามันยังไม่หมดไงมันต้องกดตัวไหนได้อีกไหม
โอเคเพื่อนช่วยเราได้
มันก็กดไม่ได้ใช่ไหม <laughs> เพราะว่าพี่กดแล้วไฟมันก็ไม่ขึ้น
คนดูไหมผมมีบัตรด้วย ถ้าเกิดเราให้เพื่อนคนหนึ่งอะเป็น Skibidi แล้วเข้าไปในนั้นแล้วจากนั้นก็เปิดประตูให้เรา
แต่ ว่ามันก็เดินไปนิดนึงแล้วแหละ
แล้วจากนั้นเราก็เข้าไป แล้วจากนั้นเราก็ลงมา
มันก็ร้อนแล้วแหละแต่ว่าเวลามันก็ยังเวลามันยังไม่หมด
ในฐาน Skibidi แล้วก็ ไปตรงนั้นอะตรงที่มันเป็นโถส้วมอะจะผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้อะถ้าเราไป
ได้ได้
โดนมันอะ เราก็จะตัวเป็นส้วมแต่หัวยังเป็นตัวเหมือนเดิมแต่ต้อง รอเวลานานหน่อยนะเพราะว่าต้องกดรัวๆมันถึงจะ
จ้ากล่องเดียวเพราะว่ากล่องหนึ่งเวฟเสร็จแล้ว
มาค่อยได้
เดี๋ยว
ตอนไหนก็ได้อะ
จ้า เดี๋ยวอันนี้พี่ปิดแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เลยนะ
สัก 1 นาทีอะ หรือไปถึงก็ได้
จ้า
อาจจะไม่ถึง
เอาข้าวผัดปูนะ
ครับ
โอเคจ้ะ จ้า เดี๋ยวป้าอ้อยออกไปซื้อให้อันหนึ่ง
ครับ
แม่บอกให้ไปซื้อใหม่
เย้ ได้เวลาแปลงร่าง ฮ่าฮ่า เป็นไททันคอกแมนซื้อไม่ได้
เดี๋ยวป้าอ้อยมาป้าอ้อยเอากุญแจรถ
ครับ ไททันทีวีแมนเริ่มที่สับแปลงร่างเป็นไททันทีวีแมนได้แล้ว ฮ่าฮ่า โอเคผมแปลงร่างเป็น
เอาอยู่
Titan TV Man ได้แล้ว
นี่แกก็ชอบไปนะ
ปึ๊บ อ่ะ กระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นไปขึ้นไป
คลี่ห้องน้ำ การกินคลี่ห้องน้ำ
คือ นี่ Titan TV Man ตัวนี้คือพี่องศา
เกมแล้วเพราะว่าเกมมันไม่สนุก ถ้ามาเล่นตามหาแม็กดีกว่า
ฮะตามหาแม็ก ปิง ได้เวลาเอฟซ่อนตัว นี่ขนาด Titan TV Man มันตัวใหญ่มากเลยนะ ผมคิดว่ามันตัวใหญ่มากเลยนะ ทำไมมันยังซ่อนเนียนอยู่อีกอะ เนี่ยมันยังอยู่หลังป้ายแล้วเนียนอยู่เลยอะ ถ้ามีคนอื่นอยู่ด้านหน้าป้ายอะไม่เห็น ยกเว้นเขามองทะลุป้ายแล้วอาจจะเห็นลำแสงผม วิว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  เพราะว่าลำแสงผมมันทะลุได้ทุกอย่าง แม้แต่หน้าจอผมอยู่อีกฟากหนึ่งแต่มันอยู่อีกฟากหนึ่งผมก็ยังเห็นลำแสงมันแต่ไม่เห็นตัวผมเลย แมว ระเบิด มานี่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  มานี่ นี่ตาย
ไปสาวลองมาเล่นได้ไหม
จบ น้องผมจะให้ผมไปเล่นกับน้องผมอะ
ตามหาแม็ก
อ้าว ติดปรสิตได้มันมีอะไรขึ้นมาบนหัวผมเนี่ย
นี่มันตัวติดปรสิต
เนี่ย
ติดปรสิตจริงๆด้วย แต่ มันติดปรสิตแล้วนี่พี่สาย
ผมจะแปลงร่างเป็น Titan Speakerman ร่างที่โดนปรสิตสิง
พี่สายดูนะ
นี่
ดูนะ
นี่เนี่ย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  ผมติดปรสิตแล้วผมจะไม่เป็นไร เฮ้ยทำไมตัวใหญ่นั่นมันถึงมาอยู่ที่ตรงนี้ เพราะเขามีกระบองนะเหมือนที่ผมเคยมีผมเคยได้รางวัลอันสุดท้าย ของขวัญอันสุดท้ายคืออันนี้ ผมก็มีกระบองเหมือนมันอะ จังหวะนี้ ไม่มีใครแปลงร่างเป็นไททันทีวีแมนงั้นต้อง
ก็ถามมาเล่นกับเต้ไหมเดี๋ยวเต้ให้เต้มาเล่นออฟบี้
แปลงร่าง
ที่มีม็อกตัวใหญ่ๆเนี่ย
ปืนไรเฟิล ปืนอะไรไฟ แกจะขังฉันไว้ในนี้ไม่ได้นะ ฉันไปถึงไททันทีวีแมนเลยนะ เนี่ย ว้าวทองพี่เลยหิวเงินหิวเงิน จังหวะนี้เงินต้องมา ไหลมาเทมา
ตามหาแม็ก
ฟังไหลมาเทมา
เพื่อนคะ
ยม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  กินเงิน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  ขกคกขกคกขกคก ขกคกขกคก ขกคกไม่มีหรอกเงินให้พวกแกที่เข้ามาน่ะหัวตู้เซมิโดนปล้นเงินหมดแล้ว
มีสิ
เปิบเปิบเปิบขกคก ขกคก
เราลองสกิมิดี้มาฆ่านะคะ
ในห้องนี้ไม่มี Skibidi
แต่ภาษาจะออกยังไงอะปัญหา
ใช่ก็รอให้มีคนโง่มาระเบิดไง
คนโง่
แล้วถ้าเกิดคนโง่ไม่มาระเบิดมันก็จะมีทองเกิดมาอีกเยอะๆเลย เยอะมากๆเลยเลย
เยอะมากเลยแล้วภาษาก็ได้เก็บตังค์ฟรี
เดี๋ยว ลำแสงมันไม่ได้ทะลุเนี่ย เดี๋ยวมันทะลุมันทะลุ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  ผมเห็นมัน หาดกับแห้งแล้ว
ทะลุทะลวง
ใครมันบ้าจะมาเปิดให้คุณ ล่าเพราะคุณมันก็บ้า ใช่ผมบ้า อ่ะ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 
อุตส่าห์ทำคลิปต่อ
ตุ้ม ไม่มีทองเหลือให้พวกคุณแล้ว ลาก่อน ปึ๊บ ไม่มีทองเหลือให้พวกคุณเฮ้ยเดี๋ยวมีทองมีทองเกิดทองเกิดทองเกิด ไม่ใช่เอาไปง่ายๆหรอกปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยทองโคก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  โคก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  โคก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  โคกโคกได้ทองโคกโคก โคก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 หิวเงินหิวเงินหิวเงินโคกโคก โคกโคกโดนเอาไปหมดแหละทองอ่ะโคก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 ไม่เหลือให้พวกคุณหรอก เงบเงบ เงอะ เงอะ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  เงอะปึ๊บได้ทองแล้วจบกัน ปึ๊บไปแหละ
ท่าย่องของแม็ก ก็คือ เราจะต้อง
ปุ๊บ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 
ย่อแล้วจากนั้นก็วิ่งนี่แหละท่าย่องของแม็ก
ปึ๊บปึ๊บอ่ะ
เหลือท่าย่องแล้วท่าย่องของแม็ก
ระวังโดนประตูหนีบ ระวังโดนประตูหนีบระวังโดนประตูหนีบ ระวังโดนประตูหนีบ ถ้าผมยืนอยู่ตรงนี้ประตูจะหนีบผมหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นแค่เรื่องโกหก หรือว่าผมจะบักตัวด้านหนึ่งไปอยู่ตรงนี้ด้านหนึ่งไปอยู่ตรงนี้ แล้วผมก็จะมองเห็นได้สองทิศทางฮะ มาลองดูกัน ผมรู้ว่ามันเป็นไอเดียที่โง่มาก แต่ผมจะลอง ไม่ลองไม่รู้อ้าวประตูมันปิดแบบนี้นี่นะผมลืมไป นี่ทอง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 แท่งทองแท่งทองแท่งปึ๊บปึ๊บเก็บทอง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  ไม่แบ่งใคร ขอไม่แบ่งใครอะ ทองก้อนนี้ขอไม่แบ่งใครขอสัญญา ขอสายันต่อพระเจ้า ขอสายันต่อพระเจ้าปึ๊บ เอ้ยคุณอย่ามาบังผม โอ้ทองมาใหม่เพียบเลยปึ๊บ ปึ๊บเก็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 บ อย่ามาแย่งอย่ามาแย่งอย่ามาแย่ง อย่ามาหยามอย่ามาแหยง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊
พี่สา
บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
จะบอกเลยนะถ้าเกิดว่าเกมเนี่ยมันอัปเดตใหม่ มามีจีแมนอะ ตัวโคตรใหญ่เลย แล้วคือภาษาจะสู้ไหวไหม แบบว่า
ไหว พี่สามี Titan TV Man Titan Speaker Man พี่สามี Titan Cameraman
พี่สาก็จะบอกอะไรเลย ถ้ามันมีเลือด159
159คืออะไร 1 ล้าน 1 ล้าน อะไรพี่องศามีเลือด300แต่ว่า1 ล้านไม่พรณนามือพี่สาหรอกเพราะว่าดาบพี่องศา ดาบพี่องศาและ กว่าจะมาถึงตอนนั้นนะพี่องศาได้อัพไปจนถึงเรื่อยแล้ว พี่องศาก็ได้เรื่อยแล้ว
แต่ยังได้แค่ ท่อประปานะ
ท่อประปาโอ้เป็นสิ่งที่โง่ที่สุดแต่ก็ใกล้เคียงกับดาบ ปึ๊บ ปึ๊บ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  1 2 3มีไททันเกือบครบเหลือแค่ไททันคอกแมน ที่ต้องใช้ Robux เพื่อซื้อ เคนนาว ม็อบไททันคอกแมนเนี่ย ยักษ์ ยักษ์มาก ยักษ์ นี่มันไททัน นี่มันไททันนะฮ่าไททันสปีกเกอร์แมนติดเชื้อ ไททันทีวีแมน ฉันก็มี ทำไมจะไม่มีล่ะ แต่แค่ตัวเล็กกว่าเท่านั้นเองแค่ไปยืนบนแท่นนี่ก็ได้แล้ว ปึ๊บ ไททันสปีกเกอร์แมนติดเชื้อเดี๋ยวสอนทำ เดี๋ยวทำให้ดูไททันสปีกเกอร์แมนติดเชื้อมันยังไง ของแท้อะ ปึ๊บ
วอตี
ไททันสปีกเกอร์แมนติดเชื้ออะ ไททันคาเมล่าแมน เอามายืนโชว์เฉยๆมันจะไปสู้อะไรมีปืนได้เหรอ
ผมมั่วไปเลย
แปลงร่างไททัน
ดูสมอง
สปีกเกอร์แมนติดเชื้อ ติดเชื้อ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  นี่แน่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 
ไม่ต้องมาพูดจะติดเชื้อเลย
นี่แน่ จิ้ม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  จิ้ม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 ให้เอา key คืนมา
ชื่อสา เป็นพลังงานพลังไฟพลัง
เอา red key คืนมา red key อยู่นี่ red key red key ใครอยากได้บ้าง red key
พลังลาวา
ฮ่าฮ่า ฉันเข้าไปอยู่ในห้องไหนก็ไม่รู้
พลังน้ำ พลัง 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 พลัง
นี่ กูเดกูกูเด กูกูเดกูกูเดเอาพี่ ลาลาลาจูโบ จู จูดา
นะลูกอ่ะ พี่องศา มา
โอ้การ์ตูนน้องผมเองก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู
มากเลยเดี๋ยวเข้าเรียนอีกใช่ไหม
ว่ามันเป็นยังไง ไม่
วันนี้ไม่เรียนแล้วเหรอ
อะไรเหรอ
ตอนบ่ายอ่ะมีเรียนอีก
ไม่เที่ยงครึ่ง
อ๋อเที่ยงครึ่งใช่ไหม รีบกินเลยนี่จะครึ่งแล้ว
เดี๋ยวเที่ยงครึ่งผมจะเรียนออนไลน์แล้วครับ
รีบกินเลย
ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย